สวัสดีครับบริษัท r t c t r a d i n g ขอแนะนำมอเตอร์เกาะแบบหรือมอเตอร์ใช้สำหรับงานสั่นสะเทือนซึ่งสินค้าของเรามีหลากหลายรุ่นไฟ2 2 0สิโวลต์ AC 3 8สโวลต์ AC สินค้าตัวนี้เป็น,ปนมอเป็นมอเตอร์2 2 0 2 AC โวลต์ AC กำลังไฟ7 5 0วัตต์หรือ1แรงม้าตัวนี้นะครับตัวเล็กเรายึดฐานเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับว่า ตัวนี้เพิ่มฟังก์ชันพิเศษปรับความเร็วรอบได้ถ้ามาเปรียบเทียบกับตัวเก่านะครับ750วัตต์เหมือนกันไฟ AC บอดี้จะใหญ่กว่านะครับตัวเก่าตัวนี้ต้องดีไซน์มาเป็นพิเศษนะครับ750วัตต์แรงสั่นสะเทือนจะใกล้เคียงกันแต่บอดี้ของมอเตอร์เนี่ยจะเลจะเล็กจะเล็เลกกว่านะครับก็ในชุดพร้อมอุปกรณ์เนี่ยจะมีชุดคอนโทรล สปีด uh, นะครับซึ่ง uh, ถ้าเป็นตัวใหญ่เราจะเราจะใช้ชุดคอนโทรลตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวเล็กนะครับแบงค์ช่วยหยิบหน่อยตัวสีส้มเนะ่ uh, ถ้าเป็นตัวเลนะ็กเนี่ยเป็นรุ่นตัวเล็กจะสามารถใช้ชุดคอนโทรลของดีเมอร์ไฟทั่วไปดีเมอร์พัดลมเนะี่ยคอนโทรลได้แต่ไม่สามารถมาใช้กับตัวใหญ่750วัตต์ได้นะครับ ซึ่งตัวเล็กแบบนี้ใช้คอนโทรลมอเตอร์พรัดลมเนี่ยความทนทานจะสู้จะสู้ตัวคอนโทรลที่ออกแบบมาสำหรับงานแบบนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าแอนแปรขาดใช้งานน่ะค่อนข้างสูงเอาช่วยเก็บ2ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะสานให้ดูนะครับวิธีการต่อไปนะครับเอาปลั๊กไฟออกก่อนอไฟไฟมาจากมอเตอร์สเส้นเข้าไปต่อในกล่องตัวนี้นะครับ ผ่านสวิตติดเปิดพอไฟออกมาจากสวิตติดเปิดเนี่ยเราก็จะมาเข้า,าบวกลบที่เป็น power นะครับแล้วก็ส่วนด้าน ac เนี่ยก็คือไปต่อลักไฟนะครับถ,ถ้าเราต่อสลับขั้วเนี่ยการทำงานจะไม่สมบูรณ์ทำงานได้นะครับแต่จะมีเสียงหน่วงนวง่นวงอื้อออยู่นะครับอันนี้ผมต่อถูกแล้วนะครับทดสอบให้ดูครับต้องใช้คนมาช่วยกดนะครับเพราะมันสั่นแรง ใชรนะครับปรับปรับอ่าก็ปรับความแรงนะครับลดความแรงลงลดลงลดลงอ่าเห็นไหมครับลดลงแล้วเอาเร่ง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 ลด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 ก็หยุดเลยเอาปลั๊กออกอ่า ลักษณะฟังก์ชันของการปรับความเร็วรอบเนี่ยเหมาะสำหรับงานสั่นสะเทือนทั่วไปเช่นงานล่อนตะแกงอ่าพวกอาหารสัตว์แป้งผงผงซึ่งบางครั้งลูกค้าซื้อไปมันไม่ขนาดมันแรงดันมันไม่แรงสั่นสะเทือนมันไม่เหมาะสมกับงานบางครั้งเราเทส่วนผสมลงมากหรือว่าน้อยเราต้องการแรงดันแรงสั่นที่แตกต่างการขนาดใช้งานก็ สามารถใช้ฟังก์ชันในการปรับความเร็วรอบตัวนี้ได้นะครับถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับว่า,อามอเตอร์แบบนี้จะเหมาะกับการใช้งานลักษณะไหนนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับชุดสินค้ามาเป็นชุดนะครับตัวคอนโทรลไม่มีแยกขายนะครับเพราะว่าคอนโทรลไม่ได้ออกแบบมาสำหรับรุ่นเก่านะครับเพราะว่า ดีไซน์ของการใช้งานน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราเอาคอนโทรลตัวนี้ไปใช้กับรุ่นเก่าเนี่ยมันจะใช้งานได้ไม่สมบูรณ์และอาจทําให้เกิดความเสียหายหรือว่าอายุการใช้งานที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังว่ามันจะใช้ได้ทนทานนะครับหากลูกค้ามีข้อสงสัยประการใดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนสั่งซื้อนะครับแชทถามมาได้มีทีมงานคอยตอบคำถามให้เข้าใจก่อนที่จะซื้อนะครับขอบคุณครับ